ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆผู้ทรงเกียรติผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่ง กับนัทท่าพระขอนแก่นนะครับกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับพระสมเด็จวัดระฆังของสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสีนะครับพระผู้มีเมตตาพระผู้เป็นตำนานพระเถระที่ยิ่งใหญ่ในกรุงรัตนโกสินทร์นะครับในยุคนั้นนะครับและก็เป็นประจำทุกวันพระนะครับกับเรื่องราวดีๆกับ กับผมนะครับนัทท่าพระขอนแก่นก็นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านเสมอนะครับ เอาละครับ กับคลิปที่สามวันนี้นะครับก็เราจะได้ชมพระสมเด็จ อีกหนึ่งพิมพ์นะครับสันนิษฐานว่าจะเป็น พิมพ์ของชาวบ้านนะครับพิมพ์ ที่อยู่ บางขุนพรหมนะครับในช่วงเวลานั้นของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับเพราะเป็นพิมพ์ที่ แม่พิมพ์ยังโยเยอยู่ยังไม่ได้คมกริบสวยงาม ในช่วงเวลานั้นแต่ก็เก่าแก่เก่าแก่กว่าวัดระฆังแน่นอนครับครับก็อย่าลืมนะครับท่านที่ อยากจะมีพระไว้บูชา แล้วก็เสริมดวงบารมีทุกๆวัน เกิดตัวเองนะครับวันจันทร์วันอังคารวันพุธกลางวันวันพุธกลางคืนวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็อยากจะมีพระไว้บูชาเสริมดวงของคอพระไหนที่ถูกโฉลก ถูกโฉลกแล้วก็เหมาะ เหมาะกับการห้อยในพระประจำวันเกิดก็ติดต่อสอบถามนัทท่าพระขอนแก่นได้นะครับเราก็จะได้แลกเปลี่ยนแล้วก็ บอกเล่าเก้าสิบกันแนะนำกันได้ว่าควรจะห้อยพระองค์ไหนเพื่อเสริมดวงในช่วง วันเกิดของตัวเองนะครับก็ติดต่อได้นะครับวันจันทร์ควรห้อยพระเนื้อดินไหมเนื้อดินเผาไหมดิน หรือพระลีลาอะไรก็ว่ากันไปเพื่อจะได้เสริมดวงค้าขายขึ้นไม่ติดขัดนะครับหน้าที่การงานก็จะได้เจริญรุ่งเรืองนะครับเพิ่มขึ้นไปนะครับเอาละครับเราจะพบกับพระพิมพ์นี้นะครับที่ว่ากันว่า น่าจะเป็นพิมพ์ของชาวบ้านในยุค ก่อนสร้างของวัดระฆังนะครับเนี่ยครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ลักษณะคาบกุจะเป็นคาบกุของบางขุนพรหมนะครับจึงสันนิษฐานว่าเป็นพิมพ์ชาวบ้าน ในยุคของ ท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตเป็นธรรมพระธรรมกิตินะครับหรือ พระเทพกวีในช่วงเวลานั้นนะครับ พิมพ์ของชาวบ้านนะครับขอบข้างก็เนี่ยครับเป็นพระของเพื่อนนะครับฝากมาคลิปนี้เราจะดูกันว่าพระองค์นี้มีความ จริงแท้แค่ไหนนะครับว่าจะมาดูกันนะครับ ฝากมาดูให้หน่อยนะครับเพื่อนมาเยี่ยมก็เลยว่าฝากดูพระองค์ให้หน่อยว่า มีเนื้อหาแบบไหนถ้าเป็นพระแท้นะครับ แล้วอันนี้พระพ่อเขานะครับพ่อเขาให้มา ถ้าเป็นพระแท้ก็จะเก็บไว้นะครับทำมาค้าขายนะครับไม่ได้ปล่อยเช่านะครับก็แล้วก็ พระองค์นี้ก็พ่อของท่านพ่อของเพื่อนก็ได้มาจาก พ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับพระของคุณปู่นั่นเองนะครับโอเคลองดูนะครับว่าพระองค์นี้จะมีเนื้อหาแบบแบบไหนบ้างนะครับเรามาชมกันครับ อ่ะ เอาละครับมา มาชมกันครับเนื้อผ้าแบบนี้นะครับเราไว้ว่าเราจะไม่พิสูจน์กันง่ายๆนะครับว่าผ้าแบบนี้เนื้อแบบนี้นะครับพิมพ์ที่ไม่ค่อยสวยนะครับว่าโยเยแบบนี้เส้นแบบนี้นะครับ จะมีเนื้อหาประการใดแล้วก็มีเนื้อที่แน่นเพียงไหนนะครับเราจะดูกันที่การทูบนี่นะครับเดี๋ยวผมจะขูดให้ดูฟังเสียงดูนะครับถ้าภาพไม่ดีเนื้อไม่ถึงก็ เนื้อผ้าก็จะขูด ติดทันทีแล้วก็เนื้อปูนก็จะรุ่ยมานะครับฟังเสียงดูนะครับ เห็นไหมฮะเนื้อผ้าแน่นมากครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ กินเนื้อกินนะฮะกินเลยนะครับเนี่ยครับผมจะขูดให้ดู นะฮะขูดกันเห็นๆเลยนะครับ นะฮะไม่สะเทือนเลยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับเนี่ยครับพระจะต้องมีมิติให้เราเห็นนะครับขอบข้าง นะครับ เห็นไหมไม่มีรอยเป็นเส้นไม่มีครับ นะครับผ้านี่จะต้องแบบแล้วธูปนี่ก็โดนกินเข้าไปเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ธูปก่อนเลยนะครับเห็นไหมฮะธูปก่อนเลยเนื้อแน่นมากครับอ่านแล้วอ่ะ ขั้นต้นนี้เนื้อผ่านแล้วนะครับเนื้อแน่นแน่นอนเนื้อแข็งแน่นอนครับ พระบางขุนพรหมเนี่ยเป็นคราบกุบางๆอยู่แล้วนะครับเนื้อที่สะอาดแล้วก็เป็นเนื้อที่ขาวฟู บางขุนพรหมสวยงามมากครับ เนี่ยครับ เอาละครับ มาหน้าอกครับ หน้าอกอ่าสวยงามมากครับมีการเหี่ยวหดยุบย่นนะครับเหี่ยวยุบย่นได้อย่างชัดเจนครับวงแขนด้านซ้ายมือพระกว้างเห็นไหมฮะ สวยงามมากครับนะครับแขนเรียวเป็นเส้นเรียวเล็กๆเหมือนเส้นพิมพ์เส้นได้ใหญ่นะครับ ได้สันนิษฐานว่าเป็นพิมพ์เส้นได้ นะครับนะครับแล้วก็เนี่ยครับ นะครับ เนี่ยครับหัวเข่า ก็เป็นเส้นบางๆนะเป็นเอกลักษณ์ของบางขุนพรหมนะครับนะครับ ไม่เป็นเหมือนระฆังกันนะครับแตกต่างกัน ในจุดนี้นะครับระฆังก็จะเป็นฐาน หนาๆนะครับเห็นไหมฮะอ้วนๆหนาๆ นะครับฐานเรือฐานจะเป็นอ้วนอ้วนหนาๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะบางขุนพรหมก็จะเป็นเส้น นะครับเส้นเรียวเหมือนเส้นได้นะครับใช่ไหมฮะเหมือนเชือกเหมือนเส้นได้นะบางๆเห็นไหมฮะโอเคนะครับ เอาละครับ ด้านหน้าองค์พระก็สวยงามมากทีเดียวนะครับมีการ หดเหี่ยวอย่างแน่นอนครับเอาละครับมาชมด้านหลังบ้างครับ นะฮะด้านหลังนี้แข็งแน่นอนครับเรากดอีกทีหนึ่ง ไม่ได้เพื่อความสะใจนะครับเพื่อดูว่าพระเขาแน่นไหมนะครับ ดูนะครับ ไม่ไม่ได้ระคายผิวเลยนะครับผ้าเขาแน่นมาก เนื้อเขาแน่นมากอันนี้ผ้าเนื้อผงเนื้อปูนเนี่ยตามปกติถ้าขูดขนาดนี้ไม่น่าจะรอดนะครับเนี่ยครับแน่นมากแห้งกรอบควบแน่นมากนะแกร่งมากทีเดียวนะครับ นะครับเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์แท้มาแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็ดูลักษณะของความห่นเหี่ยวละนะครับนะครับ เนี่ยครับ พระคุณพระคุณพรหมเนี่ยนะครับ จะเนื้อที่เป็นเนื้อละเอียดนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามมากครับเอาละครับเราจะไปชมเนื้อพระ ในส่วน หน้าพระพักตร์มั่งนะครับ นี่ครับ นี่คือความสวยงามนะครับการตกตะกอนของเนื้อพระชัดเจนมากครับเนื้อพระก็อยู่ด้านล่างชัดเจนมากครับ นี่ครับ นี่คือความสวยงามครับ นี่ครับเห็นไหมครับการตกตะกอนการเกิดแก่ไซส์ชัดเจนมากครับเนื้อก็เป็นยุบยุบย่นมากแล้วก็เนื้อที่สวยงามมากครับเริ่มมาแล้วครับรู้สึกว่าผ้าองค์นี้มีความสวยงามแล้วนะครับวงแขนนี่ก็ ลึกนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ สวยงามแล้วครับผ้าองค์นี้บางแล้วก็ได้น้ำหนักที่พอดีนะครับ เห็นไหมฮะยุบสวยมากทีเดียวนะครับด้านหน้า หาแล้วครับไปชมด้านหลังกันบ้างครับ สวยงามมากครับ เราดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าพระองค์นี้จะมีเนื้อหาแบบใดนะครับ เราจะได้เป็นการฝึกฝนสายตาแล้วก็ การเรียนรู้ เนื้อพระ ในต่างวัดต่างกุด้วยนะครับเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ อืมค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับด้านหลัง สวยงามมากครับ สวยงามมากครับเอาละครับ เราจะมาชมขอบข้างกันด้วยเนาะนะครับขอบข้างยังไม่ได้ดูเลยนะครับ นี่คือขอบข้างนะครับด้านขวามือของพระนะครับ เหลืองเลยฮะนี่คือลักษณะโดดเด่นของพระบางขุนพรหม จะเหลืองนวลอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ สวยงามมากครับแห้งหดเหี่ยว เหี่ยวชัดเจนมากครับ พระนะครับพิมพ์ไม่สวยนะครับแต่ ลักษณะของเนื้อพระได้แท้แน่นอนครับอย่างนี้นะครับ ค้าขายก็ สบายใจได้เลยนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมฮะ นี่นะฮะมวลสาร ชัดเจนมากครับเหี่ยวหด พระบางขุนพรหมนี่สวยงามมากครับสวยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็แตกต่างไปกับวัดระฆังกันเนาะนะครับ เอาละครับดูขอบละลายละ เราจะมาขยายกันเลยนะครับด้วยแรงขยายที่ หนึ่งพันหกร้อย เท่าเพื่อดูแคลไซต์ลักษณะของการเกิดใหม่ของปูนเปลือกหอยอย่างชัดเจนหรือเปล่าเราจะได้ชมว่าจริงหรือเปล่าพระองค์นี้จะมีพัฒนาการเป็นเนื้อพระแท้ได้หรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับ นี่คือห้าร้อยเท่านะครับเอาเพิ่มเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เท่าบวกกับจอแบนนะครับสี่สิบนิ้วนะครับ สี่ล้านพิกเซลนะครับเอาละครับ โอ้โห จบเลยครับได้แล้วครับนี่คือภาพที่เกิดขึ้นนะครับลักษณะของเม็ดแคลไซต์มีครับนี่คือลักษณะของปูนเปลือกหอย ที่เป็นผู้ขาวๆนี่ฮะ นะครับพระองค์นี้มีความชัดเจนแล้วครับเนื้อเนื้อพระโอเคไม่แพ้เลย ไม่แพ้วัดระฆังครับอันนี้แท้ครับการันตีให้เลยว่าพระองค์นี้แท้ละนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนะครับเนื้อพระแบบนี้นะครับที่มีพัฒนาการนะครับเพียงแต่ว่าพิมพ์เขาไม่สวยนะครับเป็นพระที่ ไว้บนหิ้ง พระไม่ค่อยได้ใส่นะครับ แล้วแห้งกรอบนะครับถ้าใส่สักสองสามเดือนก็ไม่แน่นะครับ จะมีความฉ่ำนะครับ นี่ครับ เนื้อผ้าของผมจะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นเนื้อทรายนะครับหอยทรายอะไรเงี้ย นะครับ ดูสิครับ สวยงามมากครับโอเคครับหน้าพระพักตร์ผ่านไป มาที่บริเวณฐานมั่ง เนี่ยครับ งอบปลาไก่นะครับสวยงามมากครับ เนี่ยครับสวยงามมากครับ อยากให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับมีมวลสารที่ติดมากับหอย บริเวณนี้ครับสีฟ้าสีเขียวเห็นไหมฮะมวลสารเล็กๆนะครับเราใช้กล้องขยายจุลทรรศน์นะครับ ด้วยแรงขยาย หนึ่งพันหกร้อย เท่าจึงจะเห็นเม็ดแบบนี้นะครับถ้าใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ สองภาคธรรมดาจะไม่เห็นนะครับโอเคนะครับ โอเคก็มีอะลาคอไนท์ครับเกิดขึ้นปรากฏการณ์ธรรมชาติก็คือหินปูนอ่อนที่งอกใหม่นั่นเองงอกใหม่ก็จะเป็นหินปูนอ่อนโอเคมีฮะมีมี โอเคนะครับนี่คือการเช็คพระให้ดูการเช็คพระด้วยนะครับไม่ใช่การอวยพระอันนี้ไม่ใช่พระผมนะครับเป็นพระเพื่อน ผมก็ดูให้นะครับเนี่ยฮะ ก็ดูให้ แล้วก็แบ่งปันในความรู้กันไปนะครับ เห็นไหมฮะลักษณะการเกิด เกิด หินปูน การตกตะกอนของหินปูน เนื้อพระก็ชัดเจนครับ โอเคครับจบเลย หน้าพระพักตร์เอาแล้วครับมาชมด้านหลังบ้างครับ ไปเร็วหน่อยนะครับองค์นี้ เป็นการเช็คพระคร่าวๆให้แล้วก็ไม่คร่าวเขาเช็คกันจริงนั่นแหละครับเช็คแบบนี้แหละครับ ดูลักษณะการเกิด กายภาพที่หลากหลาย นี่ครับถ้าไม่เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติงอกขึ้นมานี่ของปลอมครับของแท้จะต้องมีปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ เนี่ยครับเอาละครับสิบสี่นาทีแล้วนะครับ ครับชมพระด้านหลัง เนื้อบางคุณผมจะเป็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะ เนี่ยครับ ความสวยงามครับเนี่ยครับด้านหลังครับ โอเคครับนี่คือความสวยงามของด้านหลังนะที่มีลักษณะกายภาพที่ งดงามนะครับเอาละครับมาชมความหนาแน่นกันในช่วงสุดท้ายสิบห้านาทีก็เพียงผมจะเพียงพอสำหรับการเช็คพระคร่าวๆนะครับเนื้อหาก็คงได้เห็นกันละ เราจะมาชมความสวยงาม ในลักษณะการหนาแน่น ของเนื้อพระกันว่าพระองค์นี้มีความหนาแน่นประการไหนนะครับ ดูนะครับบริเวณนี้นะครับ ส้มหยดเล็กๆหยดเดียวนะครับลักษณะการเกิดฟองนะครับ พระบางขุนพรหมนี้จะเนื้อไม่เหมือนกับวัดระฆังนะครับ เนื้อทรายจะเยอะเนื้อปูนเขาจะเยอะ เนื้อปูนหอยเขาจะเยอะนะครับนะครับ เยอะกว่าวัดระฆังนะวัดระฆังนี้จะออกไปทางเนื้อข้าว ผสมเนื้อข้าวนะครับจะเยอะนะครับ แล้วก็เนื้อปูนก็มีเป็นวาระวาระไปนะครับมวลสารจะไม่เท่า จะไม่เหมือนเดิมทุกปีมวลสารจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาทุกๆปีและการสร้างพระของสมเด็จท่านก็จะเปลี่ยนไปนะครับลักษณะของรูพุนของพระสมเด็จองค์นี้นะครับบางคนพรหมองค์เนี้ยรู้สึกจะค่อนข้างรูพุนเยอะนะครับแต่ฟองก็นิ่งนะครับนะครับ นะฟองยังนิ่งนะฮะวิ่ง แล้วก็น้ำส้มก็ไม่แพร่กระจายใช่ไหมฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ทีเดียว ดูแล้วเข้าใจง่ายครับองค์นี้ นะครับ เห็นไหมฮะ เราจะปล่อยไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้น้ำส้มเขา ได้หยุดนิ่ง แล้วเราก็จะ ตบท้ายด้วยขั้นตอนสุดท้ายต่อไปนะครับ เห็นไหมฮะความสวยงาม สวยงามมากครับ เอาละครับโอเคจบกระบวนการครับดูงี้ธรรมชาติครับแค่น้ำส้มไม่แพร่กระจายออกไปแล้วก็มีการดูดดูดดึงดันไว้ก็จบแล้วครับแบบนี้แบบนี้จบครับ โอเคครับ เอาละครับขั้นตอนสุดท้ายก็มาถึงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันไปหากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเป็นประจำทุกวันพระเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับแม่พิมพ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะได้ชม พระสมเด็จ ม้วนกันนะครับ สมเด็จม้วนอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ สมเด็จม้วนนะครับแล้วก็หลวงพ่อเงิน ชุดนี้ผมให้ดูสององค์เลยว่าดูยังไงหลวงพ่อเงินดูยังไงแล้วก็สมเด็จม้วนดูยังไงเก่าแก่ลงรักแล้วก็มีเนื้อหาประเภทไหนยังไงแล้วก็จะได้ดูในคลิปหน้าวันพระหน้าแล้วกลับมานะครับส่วนองค์องค์นี้เราจะได้ดูกัน นะครับ เอาละครับ มามาดูความ หนาแน่นว่าหนาแน่นจริงหรือเปล่าน้ำส้มหยดนี้นะครับตะแคง ตะแคงเลยนะครับคว่ำ นะครับ นี่ครับ พระเก่านะครับเก่าก็ดูออกแล้วว่าเก่านะครับ นะครับแล้วก็ พิมพ์เขาอาจจะ ไม่ได้สวยคมลึกมากนักเหมือนว่าระฆังนะครับแต่ก็ ไม่ได้ขี้เหร่เกินไป ถ้าใครชอบผ้าเก่าก็โอเคครับเห็นไหมครับคว่ำแล้วก็ยังเฉยๆสะบัดลงครับ สะบัด ไม่ลงครับ มีความหนาแน่นนะครับ นี่ครับลงแล้วครับต้องสะบัดแรงๆ แล้วนี่ครับเช็ดออก เนี่ยครับ เนื้อผ้าก็เก่านะครับ การแตกลานนี่อาจจะไม่สู้วัดระฆังกันนะครับ ก็ เป็นธรรมดาครับมวลสารแต่ละ ในการสร้างพระนี่จะไม่เหมือนเหมือนกัน การแตกลานการหดตัวไม่เหมือนกันนะครับเอาละครับขอได้รับความขอบคุณจากนักท่าพระขอนแก่นนะครับวาจาไม่สุภาพ กราบขออภัยไว้ด้วยนะครับหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และก็ประทับใจฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปแล้วอย่าลืมติดตามนะครับตั้งแต่คลิปที่หนึ่งองค์ฉายาองค์ขุนลงพุทธนะครับแล้วก็องค์ที่สองลงรับปิดทองพิมพ์ใหญ่พระประธานและองค์นี้ครับองค์ที่สาม พิมพ์เส้นได้ บางขุนพรหมนะครับแต่ดูคล้ายๆกับ พิมพ์ใหญ่พับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับคล้ายๆกันแล้วแต่ท่านจะไปพิจารณาดูนะครับแล้วพบกันใหม่วันพระหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ